เมื่อวานปล่อยชนกับชื่น
ดูดูดูใจผม
บัว บัว เขาสิแรกเลยบัว
เฮ้ยเอาได้
หากันนะครับจะไปตีน้องกันนะ
เออเตะแล้ว
จะไปเขานะนะนะเฮ้ยดาวรู้อีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลูกครับลูก
ดาวมาได้กินกูดอก
ไม่ใช่ดาวกลัวนะพ่อดาวกลัวด้วยนี่
ก็โดนโชว์สเต็ปครับ
ไอ้ดาวไม่รู้กลัวอะไรเลยดาว มันกลัวอะไรสักอย่างนะลูก
ดาวบอกว่าถิ่นผมครับ
รู้ว่าเปิดง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ มีหมอน แก้วน้ำ ปากกระเป๋า เสื้อ ใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ
บัว จะเล่นบัว
มารอ อี พี ที่สองนะครับตอนที่สอง ความซ่าจึงจังบังเกิดอีกไหม จัดไป บ้านผมจัดให้ อ้าวถามจริงๆคุณมาไงคนดัง หืมาแบบไหนครับ
มาดูครับ
มาดู
เห็นโมปันอยู่นี่แต่เช้า
โอ
ปก้ติปกติจะเราควันจำโปะอยู่ครับไม่ใช่หรอครับ
โอ้นับวันเนี่ยผมเห็นคลิปไหนคลิปไหนของคนเสือนี่มีแต่คุณเลย
ไม่รู้เหมือนกันแหละครับ
โอ้
ไม่รู้มันติดกันได้ไงครับ
โอ้แล้วคนดังเนาะ
แสดงว่าคัดลอกคัดลอกนะตัดต่อครับ
เออ แต่คลิปไหนคลิปไหนเขาก็ว่ามีแต่คนดังคนดังคนดังเป็นแบบนี้เหรอ
คัด คัดตัดต่อครับ
มีเพื่อนมากี่คนวันนี้
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีโอ้เพื่อนคุณอ่ะเขายิน เอฟ ซี เขาว่ามาทีละทีละละสี่สิบคนโอ้โห
สี่สิบอ๋ อ เยอะสี่สิบ
วันวันนี้มายี่สิบแล้ว
มาวันนี้มายี่สิบ
เออเช้ามายี่สิบ
อ่า อ่า
โอ้โห
เช้ามายี่สิบยังเนี่ย
ยัง
ก่อช้างแล้วก่อสั่งแล้วมึนตึบ
โอ้เป่าช้าง
ลิ้นซาเลย
โอ้ช้างท้อง
โอ้เป่าช้าง
อมเหลา
เสีย
เอาเอาเอาอะไรเป่าช้าง
ก็ต้องอม
เอาเหล้าครับ
เอาเหล้า
เออลิ้นชาเลยครับ
เฮเล่นคอยว่าอมปุ๊บกลืนปั๊บเป่าน้ำลาย
เนี่ย โอ้ยมีดอก
เยอะ
ผมว่าไม่ได้ไปถ่ายคลิปช้างนะมาถ่ายคลิปคนดังใช่ไหมนี่
เอา
ใส่ใส่กระเทียมไหมนี่เวลาเป่า
เที่ยวอะไร
กระเทียม
ใส่ไหมใส่ก็หัก
เสียงขอไปเลยเสียงลม บัวบานแล้วก็ บันไอ้ดาวแยกแล้วบัน
ยังไง
บัน
เสียสละเสียสละให้ให้ให้น้องได้บัวบานว่า
เจ้าถิ่นเนาะเจ้า
เออ
ดาวจะยังไงจนได้นะ
เก่งพอนักเลง เออเก่งพอนักเลงพอครับ เรื่องของกินเนี่ยบอกดาว ก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับที่บัวบานมาเล่นกับน้องดาวว่าจะ ว่ามีเชื้อไหมบัวบานเขาหายดีเป็นปกติแล้วครับก็สมบูรณ์ดี ทุกวันนี้ไอ้บัวบานเริ่มเริ่มเริ่มเป็นหนุ่มมากเลยอ้วนดีเนาะ
เล่นกินอะไรแล้ว
อุ้ยไม่ยายกินหน่อยขอยายกินหน่อยได้ไหม
เจ้ากินยานี่สู้มือบ่นี่ ฮะ ยายาเนี่ยก็ยาวิตามิน
สมุน
ซี่
ไม่บัวบานก็ยังบ่ค่ายวะ
โอ้ สร้างสีอ้วนได้ดิ
เดี๋ยว โอ้ยเสียบ่สองไรห่างบรรตาพี่หลอกแต่ว่าราคาหมื่นสอง
เจ็บง่ายนะมึงดิเจ็บเป็นบอสดาว
ดาวลองเห็นมึงดาว
เออทำมาโชว์อ่ะ เป็นป้าวันเจ็บงานโชว์โอ้โห
เท่เลยเนาะ มึงก็ใส่ข่อยคือเต็มปากเต็มคำคักเถอะมึง
อ้วนเลยวะ อ้วนอายุอายุอายุใส่เจ้า
ขนาดพวกสร้างน้ำกันก็ยังว่าป้าเจ้าเลี้ยงสร้างจะได้อ้วนเลย มันหุ่นจังซี่เองมึง คนกินน้ำมึงเบียงเหรอคือปันบ่เคยพอวะ มึงลูกชายข่อยสิดื้อใส่สร้างเจ้าเล่น
มัน มันปล่อยไปที่สมุน
เออไปหาบัวบานเลย
ฮะ
ถ้าปล่อยไป
หมอบอกมันแต่มันบอก
เลย
พี่เขาแต่บ่มีงากับพ่อปล่อยลิ้นนะครับโยมบอกมันมีงาอย่ามันแทงถึงน้อง
มันเหรียญแห้งความ
ลิ้นแห้ง
บานนั่นแรงครับ
ไม่เหยาะเฮ้
เมื่อวานเมื่อวานปล่อยชนกับชื่น
ดูดูดูใจผม
บัว บัว เขาสิรักเหรอบัว
เฮ้ยเจ้าได้ อุปตาสงสารสงสารลูกก่อยเถอะ
ดาวจะแดงกินเอาบอลเอาบอลโอ้
ดูด่าดูด่าครับ
พี่ตาพี่ตาพี่ขาดาว
โอ้ย มือดอก เอาไหมไหมลูกเอาไหมบ่พอจะเอาให้
เอ๊ะเอ๊ะเบิ้งเบิ้งตาเลยนะสั่งอ่ะ
เอ๊ะ
ได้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 
ไอ้บัวบาน
ตาหูละตาหูละ
โอ้แน่จริงเว้ย เออแย่งกันเอาเออโอ้สู่ดาวอะไร
โอ้โห
ปวดเนี่ยเหยียดเหยียด เย้ เนี่ยเออนั่นละโยนใส่เจ้าของนั่นละ เชียดเชียดแต่พ่อเขา
แม่ก็จะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกเสือให้แม่ฟัง ครับ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ เรื่องเล่นนู่นยกให้ตัวนู่น อืม ยกให้ลูกพี่บัวบานเขาฝุ่น
บอกให้เรื่องมือปุ๊บ ลูกเขาบอกแม่ไม่ทัน ไม่บอกบอกมือ
สร้างเจ้าขึ้นตัวเป็นบ่นี่
บอกโอ้โห ประเภทผูกคน
ลองเปลี่ยนกันไหม ลองเปลี่ยนกันไหม
เป็นเจ้าหัวบุญเลย
ฮะ
เป็นอยู่
เดี๋ยวให้ไอ้ดาวให้ดาวไปผูกที่อื่นเดี๋ยวให้บัวบานมาลองผูกดู แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ดาวมันดำดำ ทำไมไอ้บัวมัน แดง
โอ้เสียข่อยบ่มั่นใจได้นี่
ยังวะ
ฮะ
คุณมั่นใจในเชือกคุณเหรอ
บ่
สวัสดี
ยันยันสร้างข่อยขาดไปสร้างเจ้า
เฮ้ย
เรือ
บัวระวังนะลูก
วันนี้นักเลงมาเจอนักเลงครับ
เออนักเลงมาเจอนักเลงนักเลงใหญ่กับนักเลงโต
เป็นไทย
เอกใหญ่กับเอกน้อย เรื่องวุ่นๆก็ตามมา ถ้ามีวันเกิดตรงไหนเราไม่ต้องไปชวนไม่ต้องไปเชิญนะครับช้างสองเชือกนี้ <laughs> ว่าคิดเห็นอัน เรื่องอันนั้นไหม อันแต่มีหมอลำหมองใดมีนักเลงสองสองคนคนหนึ่งสองคนเนี่ยมันไปป่วนงานเขา
อ๋อมีมีหมอลำที่ไหนมี มีจานเอ็ม
ใช่
อ่าตรงนั้นครับ
นั่นใช่ไหม จานเอ็ม
<laughs> เออประมาณนั้นน่ะ
ไม่นะ
เออ
เออก็นี่นี่ก็ตรงนี้ตอนนี้ก็เหมือนกันนะ
เออ
เออ มีช้างดังอยู่ตรงไหนพี่เอ็มก็มีอยู่ตรงนั้นไปมามาอะไรนี่มาป่วน <laughs>
มาดูซุปตาครับ
ฮะ
มาดูซุปตาครับ
โอ้ดูซุปตา
ครับ
เล่นกันนะครับ
เออ
พอกัน
มาดูดาราครับ
เออ
เออถามถามไถ่กันใช่ไหม
บัวแซงหนองด้วยบัวเอ้ย
มันคิดอะไรกับน้องนี่ไอ้บัวนี่ดูไอ้จูมันขึ้นเนี่ย ไอ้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 อย่าต่อยกันเว้ย
อ่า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 เออ
เอาละครับบัวเกิดขึ้นแล้วครับ บัวบอกว่าหน้าไม่ถึงเอาดาก็ได้ครับจะไปตีน้องกันน่ะ
เออเต้แล้ว
สไตล์เขานะน่ะน่ะเฮ้ยดาวรู้อีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลูกคันลูก
ดาวมาได้กินกูดอก
อ่าอ่า
น่ะโอ้ยอ่ะ ไม่ยอมเลยลุง
ดาวดาวไม่ยอมครับดาวไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเดือกดาวไหม
บ่บ่ยอมดอกขนาดแต่พี่มันก็ยังไม่ยานเนาะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเออ
ขนาดพี่เดือนยังไม่กลัวนะครับ
มาวะดาวมาวะ
เฮ้ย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 
เออเหยียบงวงเลยเหยียบงวง ถึกงวงไหม
เออ
นั่นน่ะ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 
เฮ้ยมึงเล่นเบาๆหน่อยบัวบาน พ่อใจหายด้วย ไม่ใช่ดาวกลัวนะพ่อดาวกลัวนะนี่
ก็โดนโชว์สเต็ปครับ
ไอ้ดาวไม่รู้กลัวอะไรเลยดาว มึงกลัวอะไรสักอย่างเหรอลูก
ได้บอกว่าถิ่นผมครับ
รู้ว่าเปิดง่ายขึ้น
เออเออ
เนี่ยนั่นนั่นนั่นวิจ
เออ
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 เฮ้ยปะแบงเงี้ยปวดเลยวะ เฮ้ย
ถอยบัวถอย
เฮ้ยจับแยกจับแยก
เอออันนี้ก็ไม่ย่านเขาด้วยนี่
โอ้ น้อยๆกับพ่อน้อยๆเด้
ย่านแน่ดาว เอ๊ะทำไมกองทรายอยู่ตรงนู้นทำไมมันเหยียบมานี่หมดครับ
<laughs>
สงสัยดาวมันดีเล่น
จะเอาไว้ได้เลยบัวบานนี่ จะเล่นกับน้องอย่างเดียวเลย เหยียบมือได้ไหมดาวเออนั่นนะ คือนักเลงแท้คนนี่
แค่บวงได้กูเหยียบมึงเนี่ยนะ
เอาบัวบานยอมแล้วเหรอ
บอดใบหัวเขาอีก
ใบหัวใบหัวแล้ว
บัวบานยอมแล้วครับ
บัวบาน บัวบานออก
โดนน่ากลัว
มาใบหัวเราได้ไง
นักเลงพ่อครับ
ถอยบัวถอย ดินแห้งแล้ววะ ถอย เด็ดน้อง
จะว่ามึงมึงดาวคือยืดตัวเนี่ยเนาะ
นิ่มๆอยู่ในบักบักบักอะไรบักดาวเลย
ฮะ
ฮะ
ตัวว่าดาวมันมันยืดตัวบ่
กวดเลยลูก
แม่นบ่เยอะ ลุงแนมมันคือยืดตัวจะได้ดอก
เอาเอาเดี๋ยวเปิดน้ำด้วยครับ
มันสั่นเก่าๆ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเป็นไหม
เออเออ
อยู
เปิด่ไม่เป็นครับทำลายอย่างเดียวนั่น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 โอ้
เยอะ
ถอยลูกถอย มันเป็นของดาว
เปิดแผ่นจะปิดปิด
นู่นไปเล่นแล้ว ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยครับอย่าลืมนะครับช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ช่องดาว
อาจารย์ทันที
เคียงเดือนแฟมิลี่นะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
เดินหลักทางครับ